ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์หรือยอดถูกใจในหน้าโพสต์อ่า TikTok ของเราเนาะใครที่ดูไปแล้วนะครับยอดใจน้อยๆนะครับหรือยอดไลค์น้อยๆก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับเราไปที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social เข้าหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยลิงก์มันได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกนะครับก็สามารถสมัครใช้งานตามผมได้เลยเนาะ อ่ะเข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีให้เรากรอกชื่อผู้ใช้นะครับกรอกอีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของทุกคนได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับติ๊กฉันให้โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยแล้วก็สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะ ส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกัน เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายเลือกใช้ตรงนี้ได้เลยเนาะก็หลักๆนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok เนาะเดี๋ยวนี้เราก็จะมาใช้ในด้านของไออ่า TikTok ก็แล้วกันนะครับแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้ได้เลยแล้วก็หาหมวดหมู่ที่ต้องการได้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะขอเลือกในด้านของเพิ่มหัวใจราคาถูกตรงนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็บริการตรงนี้นะครับเรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยทางเว็บไซต์ก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยนะครับเพื่อนๆถูกใจบริการไหนก็สามารถเลือกบริการนั้นกันได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็ขอเลือกเป็นบริการตัวแรกก็แล้วกันนะครับ ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเรานะครับแล้วก็กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปวางใส่ในเว็บไซต์ได้เลยประมาณนี้ส่วนจำนวนนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะก็จะมีอ่าเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสักอ่าสองร้อยก็แล้วกันนะครับเว็บไซต์ก็จะคำนวณให้จ่ายแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถตรวจสอบกันด้านล่างตรงนี้ได้เลยจำนวนสองร้อยไลค์นะครับก็ตกอยู่แค่บาทเองเนาะก็ไปเลยที่คุ้มค่าสุดไปเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันเนาะ ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับเราคลิกที่นี่เพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้ได้เลยนะครับ เราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้ได้เลยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะครับแล้วก็มีลิงก์แนบไปด้วยนะครับผมก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินให้เราไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลยนะครับเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีอยู่สามช่องทางการชำระเลยนะครับก็จะมีทั้งพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะอ่าถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานสะสมเกินห้าร้อยบาทขึ้นไปแล้วนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีๆเลยเนาะ ก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์ก็จะมีมากกว่าสามร้อยกว่าเรื่องเลยนะครับมีทั้งภาคไทยซับไทยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับว่างๆก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เลยต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะบริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับก็ตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับผมก็สามารถมาหาดูกันได้เลยส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์ก็จะมีอธิบายด้านหลังให้ได้กดเข้ามากันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านก่อนจะกดสั่งซื้อกันได้เลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินนะครับสอบถามปัญหาแอดมินก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลย อ่ะเข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์ให้เราติดต่อแล้วนะครับก็อย่าลืม add ไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับอ่ะหรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็จะมีทั้งหมวดหมู่เนาะแจ้งปัญหานะครับแล้วก็ให้เราใส่เลขออเดอร์ของคุณใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความนี้ได้เลยนะครับส่วนคนที่มีรูปภาพหรือแท็กต่างๆเนาะก็ให้เราแตกไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็กดส่งตัวด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะอ่าเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูยอดหัวใจของเราดีกว่านะว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนไปที่เรียบร้อยแล้วหรือยัง ตอนนี้ยอดไลค์ของเราก็มีอยู่แค่ เจ็ดสิบ คนเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกด reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะหลังจากที่เรากด reset ไปแล้วนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จากเดิมมีแค่ เจ็ดสิบกว่าคนนะครับตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ขึ้นมา สองร้อยกว่าคนแล้วนะครับทางเว็บไซต์ก็ทำการแถมยอดให้เยอะมากเลยนะครับก็เป็นเลยที่คุ้มค่าสุดๆไปเลยนะครับอ่ะส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยหลังจากนั้นนะครับเราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลยนะครับเข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็ให้เรามากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณหรือคนที่คุณรู้จักได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณนะครับเติมขั้นต่ำร้อยบาทขึ้นไปคุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่นหนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ลิงก์ผมก็ได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code ในคลิปนี้ได้เลยเนาะถ้าคลิปนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ